สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้ปิ่นมีสินค้าใหม่นำเสนอกันค่ะ ตัวนี้เลย รถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L4018 ค่ะ ตัวนี้เป็นรถแทรกเตอร์ขนาด 40 แรงม้านะคะ เครื่องยนต์เป็นดีเซล 3 สูบ Direct Injection ตัวระบายความร้อนด้วยน้ำ 1,826 ซีซี ขับเคลื่อน 4 ล้อ 4WD 2 เพลาค่ะ กับสินค้าใหม่ของเราพีช้างส้มคันงาม รถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L4018 ค่ะ ตัวนี้จดทะเบียนปี 60 นะคะ รถจดทะเบียนปี 60 มาพร้อมชุดใบมีดดันดินหน้า ด้านหน้าติดตั้งชุดใบมีดดันดินหน้าแบบคานบนจากคูโบต้ารุ่น SD 162 นะคะ แล้วก็มีกาดหน้าหล่อๆให้ด้วยนะสำหรับด้านหน้าคันนี้ติดตั้งชุดใบมีดดันดินหน้าแบบคานบนจากตราช้างค่ะ และด้านหลังนะคะ ตัวนี้เราจัดเป็นผานไถผานพวน DH226E Heavy Plus จากตราช้างให้นะคะ สวยๆ สมบูรณ์พร้อมใช้ พร้อมไถ พร้อมดันกันเลยค่ะ กับสินค้าใหม่ของเรารถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L4018 คันนี้ จดทะเบียนปี 60 นะคะ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอน จัดยางใหม่ใส่ให้ทั้ง 4 เส้นด้วยสำหรับคันนี้ค่ะ รถสภาพสวยสมบูรณ์แล้วก็จัดยางใหม่ใส่ให้ทั้ง 4 เส้นสำหรับ L4018 คันนี้นะคะ จดทะเบียนปี 60 เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอน ตัวรถ พร้อมใบมีดดันดินาและผานไถราคาเพียง 399,000 บาทเท่านั้น 399,000 บาทเท่านั้น ชมวิดีโอการขับขี่ใช้งานกันค่ะ เรียกว่ารถสภาพสวยสมบูรณ์มากๆนะคะ สินค้าใหม่ของเราค่ะแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L4018 คันนี้นะคะ ตัวเครื่องยนต์สวยๆนะคะ เดิมๆค่ะ ตัวนี้นะท่านใดที่มองหากันอยู่สำหรับ 40 แรงจากคูโบต้าเรามีเข้าอีกหนึ่งคันนะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์เป็น 3 สูบนะคะ สภาพสวยนะ ตัวเช็คเรียบร้อยค่ะ ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะคะสำหรับคันนี้ชั่วโมงทำงานค่ะ ตอนนี้นะคะ ชั่วโมงทำงานอยู่ที่ 438 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ 430 กว่าชั่วโมงนะคะ สภาพสวยๆ ระบบเกียร์ค่ะ เกียร์หลัก 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลัง ปรับเปลี่ยนเกียร์เดินหน้าถอยหลังอยู่ใต้พวงมาลัยขับขี่ง่ายแล้วก็คล่องตัว พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย power เลี้ยวง่ายเบาสบาย ตัวเบาะนั่งนุ่มๆ ตัวหลังคางามๆค่ะ รถตรวจเช็คเรียบร้อยพร้อมใช้ จัดยางใหม่ใส่ให้ทั้ง4เส้นด้วยสำหรับคันนี้ ช่วงท้ายก็งามๆนะคะ PTO พร้อมปั่นเกาะตัวตัดหญ้าเกาะตัวโรตารี่ได้เลย คันนี้ด้านหลังนะคะ เราจัดเป็นผานไถไว้ให้นะคะ เป็นผานพวนตราช้างนะคะสำหรับตัวนี้ค่ะ ผานนี่สวยมากนะคะ สภาพนี่เกือบใหม่เลยนะคะ ตัวนี้เป็น DH 226E Heavy Plus นะคะ กับสินค้าใหม่ของเราค่ะแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L4018 คันนี้ จดทะเบียนปี 60 เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอน ตัวรถ พร้อมใบมีดแดนดีนาและผานไถ ราคาเพียง 399,000 บาทเท่านั้นนะคะ 399,000 บาทเท่านั้นถูกใจเรื่องราคาเราคุยกันได้ สอบถามสั่งซื้อได้เลยค่ะ ร้านอยู่กำแพงเพชร มีบริการจัดส่งทั่วประเทศแถมฟรี 400 กิโลแรกด้วย ปิ่นฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องหนูปิ่นแม่ค้ารถไถไว้ด้วยนะ แล้วเจอกันกับการรีวิวสินค้าคันใหม่ในร้านของเรา ขอบพระคุณค่ะ